สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดต้มน้ำปลาร้าสู่เบิ่งนะจ้า แบบนัวๆบ่มีกลิ่นคาวหอมๆเลยจ้ะ จากปลาร้าแบบกลิ่นโหน่งๆเนาะจ้ะ มาต้มแล้วมันจะบ่มีกลิ่นโหน่งเลยจ้ะ มันจะหอมนะจ้า อันนี้คือปลาร้านะจ้า แม่พลอยจกออกมาจากไหใหม่ๆเลยจ้ะ แต่เนื้อของเขาจะเละๆแล้วเนาะจ้า เนื่องจากว่าปลาร้าโลนปีแล้วเนาะจ้า แม่พลอยก็เลยจะมาจัดการต้มเนาะจ้า เราก็ใส่ใบหม่อนลงไปจ้า ใบน้อยหน่าลงไปจ้ะ อย่างละกำน้อยๆนี่ละจ้า ตามด้วยใบเตยจ้า ตามด้วยสับปะรดของเราจ้ะ มื้อนี้แม่พลอยจะใส่เตาถ่านต้มนะจ้ะ เราก็ต้มทิ้งไว้แบบนี้ละจ้า แต่ว่าอย่าปิดฝาหม้อเด้อจ้า ถ้าปิดฝาหม้อแล้วมันจะปูมออกจากหม้อนะจ้ะ มันจะล้นหม้อของเรานะจ้า ใบหม่อนนี่สิเพิ่มให้ไอ้ปลาร้าของเรานัวนะจ้า ใบหม่อนกับใบน้อยหน่าจ้า สับปะรดจะช่วยให้ปลาร้าของเราบ่เค็มโหลดนะจ้า มันจะกลมกล่อมพอดีนะจ้า ใบเตยจะช่วยให้ปลาร้าของเราหอมนะจ้า แล้วเราก็จะต้มต่อไปนะจ้าเพื่อนๆ สักประมาณยี่สิบนาทีนะจ้า พอยี่สิบนาทีผ่านไปน้ำสับปะรดอิหยังของเราออกแล้วนะจ้า เนื้อปลาก็เปื่อยแล้วนะจ้า เหลือแต่ก้าง เราก็ใช้กระซ้อนตาถี่ของเรามาตักกากออกนะจ้า เวลาเรากรองก็จะได้ง่ายนะจ้า พอผ่านไปยี่สิบนาทีเราพอแล้วนะจ้า เราก็มาใส่ตะแกรงตาถี่กรองนะจ้า ที่วางข้างล่างก็คือหม้อเปล่าแล้วจ้า เทน้ำปลาร้าของเราลงกรองเลยจ้า ช่วงนี้ระวังร้อนนะจ้า เพราะว่าน้ำปลาร้าของเราร้อนมากๆนะจ้า ใส่ทัพพีมาคอยคนๆนะจ้า เพื่อให้น้ำปลาร้าของเราลงข้างล่างให้เบิดเลยจ้า ให้เหลือแต่กากนะจ้า นี่ละจ้า หน้าตาน้ำปลาร้าของเรานี่จ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเย็นแล้วค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนะจ๊ะ พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้ำปลาร้าของเราก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะ เรามาเบิ่งสีสันของเขาว่าจะเป็นแนวใดเนาะจ้า สูตรนี้ลงโตแล้วจ้า เราบ่ใส่น้ำตาล เราบ่ใส่น้ำกระเทียมดองเนาะจ้า ก็คือทวนให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ใบน้อยหน่า ใบหม่อนจะช่วยให้ปลาร้าของเรานัวเนาะจ้า สับปะรดจะช่วยให้ปลาร้าของเราบ่เค็มโหลด ใบเตยจะช่วยให้ปลาร้าของเรามีกลิ่นหอมบ่คาวเด้อจ้า